นี้หรือไม่ก็คือสลามที่ชอบเล่นที่สุดเลยนะคะ มารีวิวกันเลย
บอก ถ้าคืนนี้จะไปไหนบอกตอนนี้ได้เปล่า
เดี๋ยวขออนุญาตแกะแป๊บหนึ่งนะคะ
กูให้ไปแน่เลยแน่นอนกู
ได้แล้ว
โทรศัพท์แบตกูมันไม่ขึ้นตั้งแต่มึงนอน1 ชั่วโมงแบตกูยังไม่ได้เลย1%เหมือนเดิม
เธอ
เออ
นี่นะคะก็จะเป็นสลามนะคะ
อืม
มาฟังเสียงกันเลย
อะไรนะ โอ้กูไม่ต้องยุ่งกับกูงั้นราชการต้องตีเบื่อกูอะ อะไรอะแรกๆก็คุยกับกูดีดีดีอะไรมึงกูแล้วกู
แป๊บหนึ่งนะคะ ขั้นตอนแรกเราต้องทำให้มันเป็นลูกโป่ง
วันแรกกับวันแรกคุยกับกูดีก็นั่นแหละนะคะเหี้ยคุยเรื่องไม่อ่านอยู่
นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะทำเป็นลูกโป่งนะคะ ใช่
แล้วมาตอนนี้ไม่เหมือนเดิม
มันไม่ยอมเป็นอะทุกคน นะคะ น้องนิ่มมากเลย
ข่วยเหี้ย